สวัสดีแฟนเพจที่นะฮักทุกท่านเมื่อคืนนี้นะครับผมเนาะหลังจากดูแบดมินตันเรียบร้อยแล้วเปาะยางนะครับผมเนาะเปิ้นเก่งนะครับเฮาก็จัดเก่งครับเปิ้นยาวเบ้ยนะ <laughs> เปิ้นก้าวขากำยาวสองเมตรนะ <laughs> มามาแปลงน้ำพริกผักนึ่งดีกว่านะครับเอาโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยผักมีผักอย่างก็เอาไปนึ่งเสี่ยงเลยนะครับผักละบะทั่วบะฟักอย่างก็จ้างนะครับเอาไปนึ่งนะครับผมเนาะแล้วก็จะแปลงน้ำพริกอย่างเดียวบ่ได้นะครับมันต้องมีจีนถ้ามามันจางจีนนะครับเราก็จะมามักจีนก่อนนะจ๊ะแล้วก็จะเอาข้าวหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะครับเอาละไว้ฮันเนอร์วันนี้ผมจะแปลงน้ำพริกโยะบะเขือส้มนะครับบะเขือส้มนี่ก็จะเอาไปพีเอาจะไปทุยเอาไปจี้นะครับเอาไปจี้เอาไปเผาให้มันสุกนะครับผมเนาะเสร็จปุ๊บนะครับก็เลิบเปลือกมันขว้างนะครับเอาไปล้างกันหน่อยก่อนก็ได้นะครับผมเนอะและนี่ก็เป็นน้ำพริกตาแดงนะครับใครบ่มีก็ตามเอานะครับแต่บอกเลยว่าบ่ต้องไปตามนะครับมันมืนนะมืนบ้ามืนเงี้ยตอนพริกตาแดงนี่เฮาก็จะเอาออกมาใส่ในโคกไว้ก่อนนะครับผมเนาะนี่ผมใส่เกิงถุงเปาะนะครับผมกี่คนเดียวเนอะแล้วก็เป็นมะเขือส้มแนวจีไว้ตะกี้นะครับผมเนาะเซตปุ๊บนะเอาแกนโคกนู่นนี่นู่นนี่นะครับแล้วก็ตามไปเลยนะครับผมเนาะถ้ามันเข้ากันดีเป็นที่เรียบร้อยก็ได้แล้วน้ำพริกโยบะเขือส้มเหมาะนะฮะบอกเลยยังคือนะครับผมเนาะน้ำพริกตาแดงเมืองนี่นะนะครับมันจะบะส้มนะครับแล้วมันก็จะบะหวานนะครับมันจะรสชาติมันจะออกเค็มๆเผ็ดๆนะครับที่ไหนมันใส่น้ำตาลที่ไหนมันใส่น้ำตาลอย่างก็ไอ้บะขามเปียะนี่มันจะเรื่องละนะครับมันลำนะครับผมเนาะโอเคนะครับตอนนี้จีนเราก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะแต่จีนทอดจีนปิ้งจีนอบของเรานะครับผมเนาะผักนึ่งเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจัดใส่จานแล้วก็นี่น้ำพริกตาแดงไหลลงไปนะครับผมเนาะและที่ขาดมาได้นี่เลยจีนนะครับมันต้องมีจีนนะบ่มีจีนมันลำละเมนูเนี่ยนะครับนะมาลองมาจีมก่อนเขานึ่งมันเดี๋ยวหูลืมเขานึ่งจะมันเตอะนะครับ <laughs> กินมาได้ก็ได้นะอ่ะลองกุยน้ำพริก everybody ย่อปะยังคือนะ <laughs> ยังเหมาะนะกินกู้กับบะทัวนึ่งนะครับผมเนาะอันนี้เป็นบะห้อยนะครับบะห้อยบะห้อยบ้านเฮาเลยบะห้อยขี้นกบ้านเฮาเลยนะครับยังขมนะแต่เหมาะนะจ๊ะกินกับน้ำพริกตาแดงเด็ดนะเจ้าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักละนะครับอันนี้วิธีการหูดผักละนะครับผมเนาะขายหูดบะจ้างเนอะผักละที่มันมีปัญหาเนี่ยบะแจ้นี้นะครับอันนี้ยอดมันอันที่มันมีปัญหาคือเคสนี้นะฮะอันที่มันมีหนามยอซองเนี่ยเฮาก็จะเอาหนามขึ้นตั้งบนนะครับแล้วก็ก็เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยกีบแล้วก็รูดออกมาช้าๆนะครับผมเนาะเสร็จปุ๊บเฮาก็จะทำการหมวดนะครับอันนี้คือ verb to หมวด <laughs> พอเฮาหมวดเป็นอี้เรียบร้อยละนะครับเฮาก็จะกุ้ยกับน้ำพริกเหมือนเดิมเลยกุ้ยตั้งข้างนะครับถ้าบ่อั้นแล้วถ้วยมันจะบางงามนะเหมาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเงียบให้พอช้าๆอีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้คือการหมวดผักละนะครับผมเนาะเราก็จะไซส์มานะครับเอาหนามไว้ตั้งบนหรือตั้งลุ่มก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆรูดนะครับอันนี้ผมเงียบเว้ยหน่อยผมเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะฮะ <laughs> มันปักมือผมตั้งแต่ผมเก็บนะครับยานผมกินมันยังปักผมอยู่นะฮะ <laughs> แล้วเราก็กุ้ยขอบมันอีนะเข้าปากได้เลยยังเหมาะนะฮะ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นจิ้นนะครับจิ้นนี่ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับซี่เกิงเข้าไปเลยใส่จิ้นนักๆนะฮะ <laughs> มันตึงเหมาะแต๊ะๆนะอ่ะยอกซุป